เห็นถ้วยจานชามหม้อแหกแตกกะไหมกองอยู่ ข้อยก็อยากฮ้องอยากไห้ ข้อยอยากโยนทิ้งพู้นล่ะ ไม่อยากล้างเลยล่ะ โอ้ย จั่งแม่นหลายคัก คนแช่ก็แช่โพดแช่โพ เฮ็ดให้กินแล้วก็บ่ซ่อยล้างเด้ มาแช่ไว้อย่างเดียว โอ้ย ตาหน่าย ตาเหี่ยง ตาหิ่ง พอมาเห็นหลายๆ มันก็คือมีแต่คิดกับใจอยากคิด หดหู่ บ่อยากล้าง โยนทิ้งไปแบบ โอ้ย อยากสิโยนทิ้ง หม้อแหกแตกขะไหม เฮ็ดให้กินแล้วไปนอนซี้แหม เฮ็ดไว้แล้วให้พ่อแม่เขากิน เฮ็ดต้มกินคืนนี่ เฮ็ดกับข้าวไว้แล้ว เลยไปนอน ง่วงนอน ตื่นแต่เช้าหลาย ง่วง อยากตื่นสวยๆ น่ะ ก็ตื่นแต่เช้าอีกคือเก่าน่ะ ตื่นเช้ามาอีกคือเก่า ตื่นมาเข้าห้องน้ำ ตื่นมาเข้าห้องน้ำแต่ 6 โมงเช้าแหม เสียงฝนตกจากๆ อยู่ ฝนดี แต่ว่าฝนฮู้จักความอยู่ ฝนตกแบบว่า ตกประมาณตี 5 6 โมง ประมาณตี 5 6 โมงก็หยุดแล้วซี้นะ เออ มันฮู้จักความอยู่ซั้นดอก <laughs> ไคอยู่ มันฮู้จักความอยู่ <laughs> ฝนก็ได้ ฮู้จักความอยู่ บ่ตกช่วงเขาไปเฮ็ดงานนะ ว่าถ้าเขาไปเฮ็ดงานนะก็ โอ้ย แต่สุดทรมานแหละ เป็นฝนตกยามมื้อเช้า ยามมื้อแลงเลิกงานมาแล้ว มันยังพอว่าได้ ตกยามมื้อเช้านี่เปียก เคยแบบว่า ฝนตกยามมื้อเช้าไปเฮ็ดงานน่ะ เปียกแบบ เปียกหมดยอดอะ อยู่ดีก็ฝนตกมาจั่งซี้นะ เออ แล้วนี่ก็ไปฮอดที่ทำงานนั่นล่ะ ว่าสิโทรลาแล้วว่ามันเปียกจั่งซี้นะ ว่าจะโทรลาล่ะ ดันโทรบ่ติด โทรศัพท์บ่ติด ก็จำเป็นต้องแบบไปเฮ็ดงานแบบเปียกไปทั้งโตจั่งซี้แหม ขึ้นลิฟต์ไปขึ้นตึกอะ เปียกไปทั้งโตเลย คนมองเต็มเลย เป็นเด็กใหม่ล่ะตอนนั้นเป็นเด็กใหม่ไปเฮ็ดงาน เปียกทั้งโตเลย เปียกโชกทั้งโต ว่าสิโทรไปลาเขาล่ะ ไปถึงอะล่ะ มันเปียกแล้วย้านแบบ อันนี้ก็จะโทรไปลา บัดนี้โทรไปแล้วบ่มีคนรับสาย ก็เลยเข้าไปเลย ก็เลยนั่งรถไป มันเปียกๆ แบบประมาณกิโลหนึ่งล่ะ ก็เลยนั่งรถเข้าไป นั่งรถบริษัทเข้าไป รถรับส่งอยู่ป้ายรถเมล์อะ อยู่นั่งรถตรง เอิ้นตรงหยังนะ เพลินจิต ตรงเพลินจิต เปียกมอดยอดเลยอะ ตอนนั้นเฮ็ดงานอยู่ตึกออซีซั่น อยู่เพลินจิต ตรงแยกเพลินจิต แล้วมันก็ต้องเข้าไปในซอย แต่ว่ามันก็สิมีวินมอเตอร์ไซค์ แล้วก็มีรถรับส่งของบริษัทจั่งซี้นะ <coughs> รถบริษัทก็จะมารับอยู่ตรงแยกเพลินจิตพอดี เห็นถ้วยจานชามแล้วข้อยก็ขี้คร้านนะ เป็นบ่มันเลยล่ะเนี่ย เป็นบ่มันเลย เห็นหลายหลายก็บ่มัน โอ้ย ขี้คร้าน เฮ็ดให้กินนี่ก็เมื่อยแล้วเด้ เฮ็ดให้กินก็เมื่อยพอแฮงแล้ว กินแล้วแล้วก็บ่พากันซ่อยล้าง กินแล้วแล้วก็พากันโกง จ่มแล้วบัดนี้ เฮ็ดก็เมื่อยเด้ เนี่ย แดดออกแล้ว ล้างถ้วยชามแล้วก็สิปั่นผ้า เก็บผ้า ปั่นผ้า โอ้ย ตื่นขึ้นมาก็สุขสบายคัก ชีวิตสุขสบายแฮง มีแต่คนอิจฉาชีวิตนี่ มาเบิ่งเอาเด้อนี่ มีแต่คนบอกว่าอิจฉานี่ สุขสบายแฮงเลยเด้นี่ สุขสบายเป็นอย่างคักเลยนี่ บ่ต้องเฮ็ดหยังนี่ มาเบิ่งเด้อ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ สุขสบายคัก มีแต่คนว่าอิจฉาสบาย บ่ต้องไปเฮ็ดงานอยู่บ้านนะ เขาว่านะ สำบายแฮง คุณนาย มาเบิ่งชีวิตอีคุณนายเด้อหน่อย มาเบิ่งเอาเด้อชีวิตอีคุณนายนี่สุขสบายแฮงนี่บ่ต้องเฮ็ดหยังหั้นนะ เบิ่งชีวิตอีคุณนาย นายคักนายแหน่ บ่เฮ็ดหยังพะนะอิจฉาเด้เพิ่นเขาว่า งานบ้านข้อยก็เฮ็ด เงินข้อยก็หาข้อยบ่ได้ไปเฮ็ดงานข้างนอกคือพวกเจ้า ข้อยก็มาอัดคลิปจั่งซี้ล่ะเนี่ย <laughs> นี่แหละหาเงินพร้อมเฮ็ดงานบ้านพร้อม ล้างไปจ่มไป ก็สิแล้วพอดีอ่ะ ผู้ใดมาสั่งว่าอิจฉาชีวิตอีคุณนายพะนะ คุณนาย โอ้ย มาคุณนายคุณนาย อีแจ๋วคักๆนะเนี่ย บ่ว่าอีแจ๋วคักๆ ตื่นขึ้นมาต้องได้กิน ข้าวหิวหิวหิวทั้งพ่อทั้งลูก มีกินจ่ม หิวหิวหิว สิตาย กินแล้วก็นอนสิแตกแล้วก็นอน ตื่นขึ้นมาแล้วก็อยากกินอีก บ่ได้นอนคือสูเดะอยากนอนคือสูนี่สูพากันนอนดีคัก กินอิ่มอิ่มแล้วสูก็นอนหลับโกนชูดชูด อื้อทั้งพ่อทั้งลูก แม่นสุขสบาย ซื้อไอ้ อิหยังเนาะถ้วยชาม ที่เป็นแบบ ใส่แล้วทิ้ง พลาสติก ใส่แล้วทิ้งใส่แล้วทิ้งบ่ต้องมานั่งล้าง โพดโพ ผ้าก็บ่เคยซักบ่เคยตากช่วยดอกรีดก็บ่เคยรีด ไม่ต้องมานั่งมารีดขี้ขาสูคัก เอ้ย เอามาหยังผัวกับลูกนี่ เอ้ย มาหาให้กินแล้วก็ต้องมาล้างมาเก็บมาเมี้ยนให้อีก เหนื่อยเนาะ ชีวิตมีสีสัน ล้างถ้วยแล้วแล้วก็สิไปปั่นผ้า ปั่นผ้ามาแล้วก็สิเฮ็ดกับข้าวเลย บัดนี้สิเฮ็ดกับข้าวให้เขาอีก